นี่เลยครับสุดยอดที่เราประทับใจก็คือตู้ใบนี้ครับนี่คือ สวัสดีครับ ผมโต้งช่างหินอ่อนสยาม Designs นะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตงานนะครับที่เรา ช่างหินอ่อนสยาม Designs ค่อนข้างที่จะภูมิใจแล้วก็ได้มีโอกาสที่มาทำงานนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูว่า ตอนนี้เสร็จไปถึงไหนแล้วบ้างครับ ก็ที่นี่ก็จะเป็น ร้านอาหารที่อยู่ชั้น G นะครับเป็นชั้นใต้ดินนะครับผม น่าจะเป็นร้านอาหารห้าดาวนะครับ ซึ่งตกแต่งแบบอลังการมากเลยครับ ก็เดี๋ยวเราไปชมกันนะครับผม นะครับนี่ก็คือผนังนะครับ จะเดินเข้ามาก็จะเห็นผนังนี้ก่อนเลยครับก็เป็นหินสีแดง แล้วก็ตัดกับหินสีขาวนะครับ ส่วนอันนี้จะเป็นโต๊ะ ที่สำหรับแบบ ลูกค้านั่งกินแล้วก็เสิร์ฟอยู่ตรงนี้ ครับผมก็ ใกล้ที่จะเสร็จสมบูรณ์นะฮะเดี๋ยวอัปเดตอีกทีหนึ่ง ส่วนนี้ก็เป็นโต๊ะกลางนะครับ โต๊ะที่ ส่งอาหารอีก ที่หนึ่งนะฮะ เป็นโต๊ะกลางแล้วก็ ลูกค้าต้องการ ให้ทำแบบขอบข้างล่างนะฮะเห็นไหมเป็น อยากอยากแบบธรรมชาตินะธรรมชาติสร้างสรรค์เราก็จัดไปให้ฮะ ตอนนี้ก็ยังรกๆหน่อยเพราะว่ามีช่าง หลายชุดที่เข้ามาทำ ร่วมกันครับ โต๊ะรอบครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นผนัง บูธดีเจนะดีเจนะครับส่วนข้างหลังก็จะเป็นเวทีนะครับอ่า อันนี้ก็ ใกล้ที่จะเสร็จแล้วเช่นกันนะครับ ส่วนนี้ก็เป็นโต๊ะดีเจนะครับโต๊ะบูธดีเจนะครับ อืมนะฮะ เป็นหินอ่อนสีเขียว ลายนี้คือ สวยมากครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูอีกนะฮะ ซึ่งใหญ่มากชั้นใต้ดินนี่น่าจะทั้งชั้นนะของเขาอ่ะ ของลูกค้านะครับโอ้โหอันนี้ก็คือโต๊ะ ทำโต๊ะให้เป็นให้ธรรมดาเป็นโต๊ะ luxury ได้นะครับอ่า ไปกันต่อ อืมนี่ก็เป็นเวทีแล้วก็เป็น อันนี้ก็ช่างก็ทำงานอยู่นะฮะ นี่เลยครับสุดยอดที่เราประทับใจก็คือตู้ใบนี้ครับนี่คือตู้วายนะครับ นี่ตู้วาย ฝีมือช่างหินอ่อนสยามของเรานะครับ ตอนเสร็จนี่จะสุด ยอดผมว่าสวยระดับประเทศแน่นอน นะก็จะมี ช่องข้างบนนี้คือเป็นช่องอุณหภูมินะที่ทำให้ไวน์เนี่ยปล่อยลมลงมาก็ทำให้อุณหภูมิเนี่ยคงที่นะครับผม ไม่ธรรมดาแน่นอนครับตู้ใบนี้ ส่วนนี้ก็เป็น ขุดเป็นร่องเพื่อเอาแบบ อันนี้แบบตั้งอันนี้ก็คือนอนวายแบบนอนอะตั้งแบบนอนนอนเออประมาณนั้นนะฮะ อืมครับผม นี่ครับ อันนี้ก็กำลังจะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยก็เป็นโต๊ะ วางของ ที่แบบ สวยอลังการเหมือนกันนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อมาที่เพจช่างหินอ่อนสยามได้เลยนะครับแล้วก็หรือลิงก์ ไลน์แอดเบอร์โทรที่ขึ้นไว้นะครับผม พร้อมให้บริการนะครับ แล้วเราก็จะลงผลงานให้ ลูกค้าดูเรื่อยๆนะครับผม โอเคครับขอบคุณที่ติดตามผลงานของเรานะครับ ช่างหินอ่อนสยาม Designsยินดีรับใช้สวัสดีครับ